สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมนายเจเลสังฆสุวรรณาครับ
ผมนายสุกิจอภิบาลศรีครับ
ผมนายสถิตินะครับ
ผมนายสมยศหนองแคครับ
ผมนายวิชาขำมีครับ
วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องขวานนะครับ ขวานเก็บไว้ผ่าหรือตัดต้นไม้ชนิดกลางๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือค้อนหัวหงอนนะครับ เก็บไว้ตีหมุดหรือตีรูปเหล็กให้เข้ารูปครับ
อันนี้ค้อนหัวกลมครับ ค้อนหัวกลมเอาไว้เคาะหรือขึ้นรูปเหล็กครับ ค้อนปอนครับ เอาไว้ตีเหล็กครับ
ชิมลองนะครับ เอาไว้จับน็อตหรือชิ้นงานเพื่อไม่เอ้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ขยับนะครับ ไขควงหัวแฉกนะครับ มีหน้าที่ใช้กับสกรูชนิด ร่องหัวผ่าไขว้กันนะครับ
ตู้เชื่อมนะครับ เอ่อกำเนิดกระแสไฟฟ้าในการเชื่อมต่อประสานนะครับ เอออันนี้ เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เออเป็นเลื่อยที่ตัดเหล็กขนาดใหญ่หรือขนาดกลางหรือขนาดเล็กได้ครับผม
เหล็กฉากนะครับ ใช้วัดความยาวและฉากของสิ่งของนะครับ เลื่อยโค้งครับ ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้หรือกอไผ่นะครับ สุดท้ายครับ ประแจเลื่อนครับ ใช้ เอ่อสามารถเอ่อปรับความกว้างของปากได้แล้ว ใช้ขันน็อต หรือ จับวัตถุยึดจับวัตถุต่างๆได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกผมขอ
ครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะ
การนำเสนอ
ครับ
ครับบ๊ายบ
เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
าย
จริงครับ